เห็นไหมครับ ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พบกับพิเศษบ้านๆ คือเก่าแล้วครับผม มาค่ำเนี่ยครับ เพราะว่าเพิ่งหาจับเขียดได้ <coughs> สิพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดครับผม ผมก็แหย่เขียดคือเก่าแล้วครับ หาได้ง่ายๆ ในท้องถิ่น ในที่แถวเขตครับ ถ้าใส่เหยื่อขี้กระเดือน ก็อาจจะต้องไปขุดเนี่ย ผมก็เลยมาค่ำนะหน่อยครับ เอา สิพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้ว่าสิได้บ่ได้ หลังน้ำลดครับผม เพราะว่าน้ำท่วมมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ข้าวก็ได้ตั้งท้องแล้วครับผม เอา น้ำลดลงแล้วครับ เอา สิพาไปเบิ่งครับผม นี่นะครับ อันนี้คือใส่หลังแรกครับผม นี่ ไปเขียดคือเก่าแล้วครับผม เขียดโม่คือเก่าแล้วครับ เห็นบ่ครับ ก็สิสะท้อนแสงเนี่ยนะครับเนาะ สะท้อนแสงเนี่ย เพราะว่าหนึ่งอย่าง ใส่เหยื่อเขียดครับผม ตายไปครึ่งหนึ่งก็มีครับผม เพราะว่าพ่อเราก็ไต่ไปให้ โอ้ นั่น เก็บบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ตัวแรกครับ หลังแรก เขียดก็หนีไปแล้ว เอาลองมึง นี่ หลังยาวๆ นี่ครับผม มันก็ตัวใหญ่โพดเนาะ เขียดก็ได้ เอานี่ครับ บ่ต้องเสียบไกล เสียบขานี่ครับ เอานี่ เสียบขาเขียดนี่แหละ เขียดมันปลาค่อใหญ่ครับผม นี่ หา ถ้าใส่น้ำจังซี่ก็ต้องหาอันเด็ดใบไม้ใบไรออกครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ มานี่ นี่นะครับ เด็ดใบไม้ออก ก็ดิ้น ดิ้นอยู่แล้วครับนี่ นี่ เอา ให้เขาดิ้นอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าเหยื่อเขียด ฮะ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม ครับผม ก็ได้ใส่กลับมารอบนึงแล้วครับผม ได้ยามกลับมาแล้วครับผม นี่ครับ นี่ ได้ถืกปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นั่น นี่นะครับ นี่ โอ้ย ปลาค่อครับผม เอา เดี๋ยวขออนุญาตหาถุงครับ หาแนวใส่ครับ หาแนวใส่ก่อน เห็นบ่ หาแนวใส่ก่อน นี่ครับแนวใส่ผม ถุงคือเก่าเนี่ย ถุงพลาสติกคือเก่าแหละครับ โอ้ย ถุงอันตะข่ายเขียวคือเก่าเนี่ย อันนี้เอาใส่แบบนี้ครับ นี่ ง่ายกว่ากันครับพี่น้อง เอาถุงมาใส่ส่วนเอาส่วนเลยเนาะพี่น้อง นี่ เอาถุงมาใส่ครับผม มันง่าย มันดิ้นก็บ่หลุดบัดนี้ หลุดก็หลุดในถุงนี้ครับพี่น้อง นี่ อ๋อ หลุด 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 ยังไม่ได้ปลดออก มันหลุด หลุดในถุงนี่ครับ โอ้ย เอา นี่ครับพี่น้อง ผมไปหาไต่เขียดอยู่ว่าหั่น ก็ลืมเขาเลย ลืมว่าใส่เบ็ดไว้ครับ นี่ครับนี่ ใส่ปลาค่อน้อยตัวนึง ก็น้อยก็น้อยอีหลีแล้วครับ กำลังไง หาอยู่หากินครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงยากๆ แน่ เอา นี่ เห็นปะ ย่างมาจนเมื่อยครับพี่น้อง กินโสมตรงไหนกัน เอา โสม โสมหน่อย นี่ครับ โอ้ย มึงดูครับพี่น้อง มึงดูครับนี่ เบ็ดผมจนงอเบิดเนาะ มันถืก คันส่วนน้ำฮ้อนยามมื้อเช้านี่เฮ็ดจั่งใดนี่ นี่มันหมุนติ้ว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 อยู่นะครับพี่น้อง โอ้ เนื้ออากาศเย็นเติบอยู่แล้วครับพี่น้อง ความอุ่นของอันน้ำมาถืกอากาศ แสดงว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทั้งฉีดวัคซีน ทั้งฉีดวัคซีนครับผม ทั้งอากาศก็เปลี่ยนแปลง ผมก็ไปฉีดเข็ม 2 มาแล้วครับ แต่ผลปรากฏว่า ไข้คือกันครับพี่น้อง ไข้คือกันครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็ได้ ครับผม ก็ได้ใส่เบิดสู่หลังแล้วครับผม ใส่เบิดแล้วก็ได้ยามกลับมา ก็ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งแล้วครับผม ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ก็รอมื้ออื่นเช้าพุ้นแหล้วครับผม รอมื้ออื่นเช้า เพราะว่าช่วงนี้มันก็ดึกแล้วครับ 3 ทุ่มกว่าแล้ว ส่วนสิใส่แล้ว พอดีไปคุบเขียดอยู่นะครับผม <laughs> พอดีไปคุบเขียดอยู่ ก็เลยมันดึกเกินไป เข้าบ้านนอนนั่นละ อันที่อยู่เลาะ อยู่ยามเบิ่งอีก มันก็จั่งใดล่ะครับพี่น้อง มันดึกแล้วครับ ย่างบ่ไหวแล้ว หิวข้าวแล้ว เอา มื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง รอลุ้น ว่าสิได้บ่ได้ ใส่เบ็ดอยู่ประมาณ 40 หลังครับผม เอา มื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง ครับผม ได้พบกับยามมื้อเช้าอีกแล้วครับผม สิพาไปยาม ไปกู้เบ็ดครับผม ยามมื้อเช้า มาเอายามมื้อเช้าครับ หลังจากมื้อคืนนี้ก็ได้ปลาบ่กี่ตัวหรอกครับ ได้ปลาตัวหนึ่ง ปลาค่อ มากู้ยาม หลังจากยามมื้อเช้าครับผม อันนี้คือหลังแรกครับ มายามมึง กู้ลง นี่ครับ อันนี้ก็บ่ได้หล่อนครับ แต่หลังนี้มีการกินอยู่ครับ บ่รู้ว่าหยังกินครับผม ชมบรรยากาศครับผม ยามมื้อเช้าครับผม นี่ละ บรรยากาศป่าเขายามนี้ครับผม ป่าเขายามนี้ ยามปลายฝนต้นหนาวครับผม เดือนตุลา โอ้ ปลายฝนต้นหนาวเดือนตุลาครับผม อ่ะ พยายามหลังต่อไปครับผม อันนี้มีปูนาครับผม ปูนา ปูเห็นบ่ครับ ปูนา <laughs> มาอย่างน้อยนี่ เอา หยิบเอาคือเก่าเลยครับ นี่นะ นี่ครับ ปูนาครับผม นี่ แต่ยามมื้อคืนครับผม ปูนา นี่ครับผม ปลาเข็งใหญ่ครับผม ปลาเข็งตัวใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่ ตัวใหญ่เด้อครับผม พุ่นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ปลาเข็งใหญ่ หลังนี้คือถืกกินแล้วครับผม นี่ครับ ครับ นี่ก็ได้ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ปลาค่อครับผม นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ครับผม ปลาค่อครับ ครับ นั่น นั่น ปลาค่อครับผม เห็นปะ ผมได้ใส่ถุงไว้เอาครับ ถุงพลาสติก เปียก นี่ผมก็ได้เก็บปูนามา นี่ก็ได้กบนำตัวหนึ่งครับผม ได้กบนำขึ้นเนี่ย นี่ครับผม นี่ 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 โอ้ หลุดซะเนาะ นี่ครับผม <laughs> ปลาค่อครับผม ปลาค่อ นี่ ใส่กัน พอดีใส่แบบนี้มันเปียกครับผม เปียก แต่ก็ดีอย่างหนึ่งมันจับง่าย <coughs> เอา นี่ครับ นี่เมื่อคืนนี่สองตัว กับตัวเมื่อคืนนี่ครับ กบตัวหนึ่ง นี่นะครับ มื้อได้มื้อบ่ได้วะครับผม ใส่เบ็ดหาอยากกิน มันมีอยู่ครับ แต่ว่ามันออกมาค่ำมาเดือดโพด มันก็เลยบ่ค่อยได้ มันก็แจ้งแล้วล่ะ ระวังละ อึ๊บ ไปครับ เบิ่งเลยครับผม บรรยากาศน้ำไหล ฝนตกมันเซาไปไหมครับผม มันก็เลยอันนี้ ก็เลยน้ำกำลังลด น้ำกำลังนิ่ง ปลากำลังหาเหยื่อกินแล้วครับผม ปลาหาเหยื่อกิน ตอนนี้ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเหยื่อปูครับ ปูนา เหยื่อปูนาครับผม เหยื่อปูนานี่ ผมก็เลยเอาเขียดคือเก่าแล้วครับผม เนี่ยเขียดเนี่ย ที่หาง่าย ไปหาไต่จับเอาครับผม หาไต่จับเอา นี่ก็มีหนู ฮอยหนู ฮอยหยังเรื่อยอยู่ครับ บ่ได้ใส่อยู่แถวนี้เนาะ หลังหนึ่ง ใส่ปะ โอ้ นี่เด้ครับ ได้ใส่อยู่นี่หลัง นี่ก็มิดซี มิดซีรี ยังอยู่ทางพุ้นครับ หลายหลังอยู่ เดี๋ยวจะหน้าหน่อย นี่ครับตอนเช้า บรรยากาศเช้านี้ครับผม <laughs> เห็นปะ บรรยากาศเช้านี้ นี่ก็ยังไหลอยู่ครับผม น้ำมันก็ยังไหลอยู่เลย ปิดกล้องกัน ปิดไฟก่อนครับ นี่น้ำก็ยังไหลอยู่ ไหลทางนะ มันไหลบ่ทันเบิดอยู่ครับผม ถ้าฝนบ่ตกมาอีกก็สิประมาณจัก 2-3 มื้อก็น่าจะหยุดไหลแล้วครับผม โอ้ย อิหยังวะ ปูติ หาไต่จับปูนี่ ฮอยหนูครับผม ฮอยหนูนะ โอ้ ฮอยหนูบ่แม่นหน่อยๆ เด้เนี่ย คืนนี้ผมมาไต่มันก็เห็นอยู่ตัวหนึ่งครับผม อ้าว อิหยังเนี่ย หอยกินเบิดครับผม โอ้ย <laughs> ปลาคอเป็นเนี่ยนี่ <laughs> นี่ไหมครับผม <laughs> หอยกินนะ โอ้ เบิ่งกันรถ <laughs> ครับ นี่แหละครับเนี่ย <laughs> ก็ถือไปเบิ่งสิแหละรถ ถือไปจังซี่แหละ โอ้ ฮอยหนู หลังจากมาเมื่อคืนครับ ก็บ่กินกับเพิ่นเด้ กับดักเพิ่นเด้ เอาไป โอ้ ตัวใหญ่นะ ฮอยหนูนะ เอ้ย ยามมึงเรื่อยๆ ครับผม ไปยามมึงทั้งพุ้น เอ้า เบ็ดผมไปใช้ เบ็ดไปใส่ โอ้ นี่ เอ้า ก็เป็นสิครับพี่น้อง เบ็ดผมอะ คือหมูกูสู้จังซี่ โอ้ ถืกหยังน้อบาดนี่ ถืกหยังน้อบาดนี่ เอ้า เบิ่งกันครับ ถืกหยังวะ ว่างูเด้ นี่เลย อยู่ทางไหนนะ ทางผิด ไปเลย ไปทางพุ้น ไปทางพี้ ไปทางไหนล่ะ มันปลาค่อใหญ่ก็บ่แม่นนะ โอ้ย หมูบกูซูเลยวะ หมูบ เอิ้นหมูบครับผม บ่ถืกหยังไหม เบ็ดผมไหม มันถืกปลาหรือถืกหยังเนาะบัดนี้ เบิ่งกัน นี่ครับ โอ้ย เสียดายอยู่ เสียดายอยู่ครับพี่น้อง นี่ เบิ่งกัน ทางนี้ถืกแบบนี่เลยครับพี่น้อง เบ็ดนี่หมูบไปเลย สายเอ็นพร้อมนะครับ เบ็ดใหม่พร้อม ถ้าแม่นเบ็ดเก่าคือสิขาดไปแล้วล่ะ ถ้าแม่นเบ็ดเก่า แสดงว่าปลานี่กำลังหากินเหยื่อครับผม หากินเหยื่อ ทางนี้ก็บ่ถืก ซ้อมมึงกัน ทางพุ้นครับ ใส่ไป ทางพุ้นละ อันนั้นนาผมครับผม นาผมครับ ครับ เดี๋ยวหลังจากได้ใส่มา โอ้ย ปลาเข็งเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งเลยครับนี่ พุ้น โอ้โห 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 เอาอีกแล้ว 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 โอ้โห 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 เบิ่งเอาเลยครับ เบิ่งเอาเลยครับนี่ ปลาเข็งไงครับ พุ้นน่ะ ปลาเข็งไหมครับ บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง ปลาเข็ง พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ เบิ่งเบิ่งพุ้นครับ โอ้ นี่นะครับ ปลาช่วงนี้ ปลาเข็งนี่ตัวใหญ่ ทางนี้ก็บ่ถืกครับ นั่น ปลาเข็ง ปลาหมอนะครับ ช่วงนี้ บอกเลยว่า นี่ตัวใหญ่ เอานี่ก่อนหลังนี่ ให้เบิ่งอีกหลัง สองหลังสุดท้ายครับผม ไปลุ้นกันครับ ว่ามัน ลุ้นกันครับ ว่าสิถืกบ่ ผมก็ใส่ไว้ ถิ่มไว้เมื่อคืนเนี่ยครับ สองหลัง นี่หลังหนึ่งคือสิบ่ถืกครับผม หลังหนึ่งคือสิบ่ถืก แต่ทางนี้เด้ ทางนี้ เอ้ย บ่ต้องพูดถึงเลยครับ งูป่าครับผม หลังนี้คักขนาดครับผม เบิ่งโลด ถืกงูป่าครับผม <laughs> นี่แหละครับ ถืกเหยื่อเขียดเนี่ย มีสิทธิ์ลุ้นกับถืกงูครับผม นี่ นั่น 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 พุ่น พุ่นอ่ะ เอาบ่ได้เลยครับ มันเบ็ดหลังนี่ คือพุ่นน่ะ อยู่ในท้องมันเลยครับผม เนาะ <laughs> เบิ่งโลด <laughs> งูป่า ถืกงูป่าครับผม โอ้ยเนาะ เนาะ ยังไงละบาดนี่ ว่าสิลุ้นว่าสิถืกปลาครับพี่น้อง มาถืกงูครับ เอา เดี๋ยว นี่ครับ <laughs> มันบ่แม่นปลาไหลเด้อครับผม บ่แม่นปลาไหลเด้อนี่ งูป่า งูกินปลาครับผม นี่ <laughs> นี่ครับ <laughs> มันถืกงูป่า ถืกงู <laughs> หลังสุดท้ายซ้ำนะ ถืกงู เอาอีกเลยบัดเนี่ย ตัดออกดิ เอาไว้นี่ก่อน <laughs> ถืกงู จั่งใดเนาะบัดเนี่ย ตัดเอาเบ็ดถิ่ม ตัดเอาเบ็ดถิ่มครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ย วันเอาบ่เนี่ย งูป่า ต้องเอาไปตัดอยู่เถียงนาครับผม เอาไปตัดอยู่เถียงนา สรุปแล้วหมานขนาดครับผม หมานขนาด นี่ โอ้ย คัก เอา ถึงปลาเข็ง นี่เอาเข้าไป เอา นี่ <laughs> เอาไปนำกันครับผม เอาไปตัดสายออก เอาไปตัดสายออกก่อน บ่ได้ดอก มันเอาบ่ได้ครับ มันกินเขาเลิกพุ่น กินเขาเลิกจังนะ มันต้องเอาไปปล่อยก่อน มันก็ต่างคนต่างหากินแล้วครับผม เนาะ เช้านี้ครับผม เช้านี้ก็สรุปแล้วว่าได้ทั้งงูปลา <laughs> ได้ทั้งงูปลาทั้งอันนี้ นี่ครับ ปลาก็ได้ทั้งปู นี่ครับผม นี่แหละ กับปลาค่อ ก็บ่ได้หลายดอก ได้ปลาค่อสองตัว ปลาค่อสองตัวกับกบ เอา จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม มื้อแลงสิพาไปแก้มืออีก สวัสดีครับ มื้อแลงไปแก้มืออีก <laughs> เอ้ย คัก